MOCOWIZ dot com สวัสดีครับซึ่งในวันนี้นะผมก็จะมารีวิวสินค้าเป็น แทรมโพลีนหรือว่าสปริงบอร์ดนะครับของ ยี่ห้อ MIKING รุ่น MK-48 นะครับ แทรมโพลีนรุ่นนี้จะเป็นขนาด สี่สิบแปด นิ้วนะครับ สามารถรองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับตัวโครงสร้างเหล็กหนาแข็งแรงนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ โครงสร้างเหล็กหนานะครับ สปริง จะมีสปริงสำหรับยึดตัวบอร์ดเนี่ยถึงโดยรอบถึง สี่สิบ ตัวนะครับ มีขารองรับน้ำหนักโดยรอบขาเหล็กแข็งแรงนะครับ ถึง แปด ตัวนะครับ แทรมโพลีนก็ การใช้แทรมโพลีนนั้นคือใช้เพื่ออะไรก็อย่างแรกเลยครับสนุกครับเพื่อความสนุกสนานครับเด็กจะชอบนะครับเด็กจะมีความสนุกสนาน ในการใช้งานในการเล่นกระโดดนะฮะ ในการใช้งานก็กระโดดนะ นอกจากความการเล่นสนุกสนานแล้วนะครับ การใช้งานแทรมโพลีนนั้นจากผลงานการวิจัยบอกว่าการใช้แทรมโพลีนเพียงวันละ สิบห้า นาที เปรียบได้กับการออกกำลังกายวันละ หนึ่ง ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ นอกจากความสนุกสนานที่ได้แล้วก็ การกระโดดแทรมโพลีนบ่อยๆ เป็นประจำเนี่ยจะช่วยช่วยเสริมในเรื่องของกล้ามเนื้อ ช่วงล่างกล้ามเนื้อบริเวณขานะครับ เด็กจะมีความสนุกสนานช่วยเสริมพัฒนาการในเรื่องของการทรงตัวความกล้าในการ ออกกำลังกายในการเล่นนะครับของเด็กนะครับ ช่วยให้เด็กมีสมาธิเรียนได้ดียิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับ เขาบอกว่าการกระโดดแทรมโพลีนบ่อยๆนะครับเป็นประจำครับ จะช่วยในเรื่องของความสูงนะครับ ช่วยเพิ่มความสูงของเด็กได้ดีนะครับ การใช้แทรมโพลีนมีประโยชน์เยอะแยะมากมายครับ เป็นอุปกรณ์สินค้าที่ นิยมใช้กันมากนะครับ ตัวนี้ นอกจากสนุกสนานแล้วยังมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับ การ สินค้ามันมา มันจะมา มันจะไม่ได้มาประกอบเยอะแยะอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะมาในกล่องอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูนะครับ มาเลยเป็นกล่องอย่างนี้ มันจะมีในส่วนของตัวผ้าคลุมสีแดงตรงขอบเนี้ย แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นขาทั้งแปดตัวขารองรับตัวแทรมโพลีนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงโครงหลังตัวเดียว มันจะมาอย่างนี้เลยนะครับ เราไม่ได้มาประกอบอะไรเยอะแยะยุ่งยากนะครับ อ่ะ มาผมจะสาธิตประกอบให้ดู นะครับ ชุบยกมาที่นี่ก่อน อันนี้ตัวแทรมโพลีนตัวหลักตัวแผ่นนะ นะครับ ก็กางออกเลยครับกางออกแล้วใส่ขาก็เล่นได้เลยครับง่ายๆครับเอาออกอย่างนี้นะครับ คมไป คมไป ก็เห็นไหมตัวนี้จะเป็นตัวใส่ขานะครับ เนี่ยถอดออกเป็นจุดปิดอยู่เนี่ย ใส่ขาถอดออกใส่ทั้งแปดตัวนะครับก่อนการใส่ขาเราก็ใช้ผ้าคลุมก่อนนะครับ ผ้าคลุมตัวนี้ นะ ผ้าคลุมคลุมให้มันตรง โดยรอบ คือ คลุมโดยรอบ พอคลุมเสร็จก็ ใส่ ขา ขาก็อยู่ในกล่องอันนี้ ขาเหล็ก ประมาณนี้ก็ใส่ครบแปดตัวครับก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ อ่า ปึ๊บ นะครับ เนี่ยแทรมโพลีน MIKING MK-48 นะครับ ขนาด สี่สิบแปด นิ้วสีแดงนะครับ ประโยชน์ของการใช้ แทรมโพลีนหรือว่าสปริงบอร์ดเนี่ย นอกจากความสนุกสนานแล้วก็มีประโยชน์มากมายตามที่เราแนะนำไปครับ ไม่ว่าจะเรื่องในเรื่องของพัฒนาการกล้ามเนื้อเสริมทักษะการทรงตัวหรือว่าสามารถช่วยเสริมให้เด็กมีสมาธิดียิ่งขึ้นนะครับหรือว่าช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อกระดูกเพิ่มความสูงของเด็กได้ดีครับเด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีครับตัวนี้ ครับแต่ว่าผู้ใหญ่ต้องน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับสำหรับแทรมโพลีนรุ่นนี้นะครับ โอเคครับสนใจสินค้าก็เข้ามาชมสินค้ากันได้นะครับรายละเอียดสินค้าที่หน้าเว็บไซต์ mocowiz dot com นะครับ หรือ ไลน์ทักเข้ามาสอบถามกันได้ที่ ไลน์ แอด MOCOWIZ นะครับหรือทางแฟนเพจ ของสินค้าของเราได้นะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามกับพนักงานเรานะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง นะครับ โอเคครับ สำหรับการรีวิวสินค้าแทรมโพลีน MIKING MK-48 ก็ขอจบการรีวิวแนะนำสินค้าไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับกลับมาพบกันในวิดีโอต่อไปว่าเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ